สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับสวัสดีวันอาทิตย์ครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 11 ธันวาคม 2565 ครับ อรุณสวัสดิ์นะสบายดีนะครับเพื่อนสมาชิก พักผ่อนนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์วันอาทิตย์ ถ้าทำงานก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับอาจารย์ก็ทำงานครับอัดคลิปนะอัดคลิปแล้วก็กำลังทำสูตรสถิติ สูตรไหนดีๆสูตรไหนเด็ดๆก็มาแบ่งมาแชร์กันนะครับเมื่อวานนี้ ไม่ได้ลงคลิปไป1วันนะครับ แล้วก็สูตรเราก็หลุดทั้ง2สูตรนะครับเด่นบนเด่นล่างหลุดเลยนะ ก็ เอา สิ้นสุดการเดินทางสูตรเด่นบนนะที่5ดาวเสียดายแต่ก่อนทำ เดินต่อเนื่องรู้สึกว่าเคยจำได้จะ10กว่า15งวดติดต่อกันเลยนะ แต่มาปีนี้นี่5ดาวเองนะครับต้องเปลี่ยนสูตรใหม่แล้วนะครับเมื่อวานนี้เราก็หลุดนะหลุดไปเมื่อวานนี้ออกอะไร9 7 8 1 5 7ออกดีมากเลยนะ7นี่อาจารย์ดูนะเลขยังเดิมอีกแล้วนะ7 1 5เนี่ยมันก็วนๆกันอยู่เนี่ยแหละมันไม่ค่อยมีอะไรใหม่เช่นเลขใหม่ก็เล่นเลขอะไรเลข6อย่างเงี้ยไม่มีมาเลยเห็นไหมเห็นหน้าตานี้เงี้ยเลข6ไม่มีมาหลายงวดแล้วนะเลข3อย่างเงี้ยเห็นไหมเลข3เลข6ไม่มี เลข4 3 4 6 3เลขเลยที่อาจารย์กล่าวมาเนี่ยภายใน5งวดที่ผ่านมาไม่มีเลยนะเลข3เลข4เลข6อย่างเงี้ย วนกันอยู่เนี่ย9 7 1นะ5ก็เริ่มมีแต่เลข7นี่เยอะสุดละที่เห็นนะ5 7 9เนี่ยแต่ไม่เป็นไรลองดูงวดนี้จะเป็นยังไงนะ เราก็เดินตามสูตรไปนะครับสูตรว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น สูตรเด่นบนเด่นล่างสูตรใหม่ครับวันนี้ครับสูตรเด่นบนเมื่อวานนี้ถึงจุดสิ้นสุดที่4ดาวนะครับเอาละครับสูตรคำนวณมือเด่นบนสูตรใหม่วันนี้อาจารย์นำมาฝากกันนะครับเป็นสถิติ10งวด ใช้แค่หลักเดียวครับไปบวกตัวเลขคงที่ จุดสำคัญมันอยู่ที่ตัวเลขคงที่เนี่ยครับความสอดคล้องกัน นะครับใช้หลักหน่วยแค่หลักเดียว นะครับอาจารย์มาร์กไว้นะครับ1หลักแค่นั้นไปบวก2บวก3บวก1คงที่ โอเคครับลองคำนวณกันดูนะเราก็ลองย้อนไปได้ถึง10งวดนะแต่ลองคำนวณสัก4งวดพอกำลังพอดีนะครับ เอาละครับหลักหน่วยเลข7นะงวดแรกถอยไปสัก4งวด7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12นะครับรวมแล้วได้เลข2หลัก12เนี่ยเลข2หลักเราแค่หลักหน่วยของ12คือเลข2 2เดินหน้า1ได้เลข3 9 2 3เด่นบนนะครับออก9 7 9นะครับ9เข้ามาในตำแหน่งหน่วยร้อยบน นี่นะครับ หาเลขเด่นเลขดับอยู่ในสูตรนี้แหละครับหาตัวตัดทิ้งตัวคัดเฟ้นตัวดับก็หาในสูตรนี้แหละครับหาตัวเด่นก็คือสูตรนี้แหละครับนานๆที่จะแจ็คพอต3ตัวบนตรงๆเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะ1ตัวเนี่ยแหละ1หรือ2นะครับ2ก็ถือว่าแม่นหน่อย โอเคครับงวดต่อมา9บวก2เป็น11ได้เลข1 1บวก3ได้เลข4 4บวก1ได้เลข5 1 4 5ครับออก5 2 2 5เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อไปครับหลักหน่วยเลข2บวก2ได้เลข4 4บวก3คงที่ได้เลข7เดินหน้า1คงที่ได้เลข8 4 7 8ออก9 7 1ครับ7เข้าตำแหน่ง110บนขอโทษขออภัยครับ10บน ต่อไปครับ1บวก2คงที่ได้เลข3 3บวก3ได้6 6บวก1คงที่ได้เลข7 3 6 7ครับออก9 7 8 7เข้าตำแหน่ง10บนมี7ไม่เสียหายครับแต่งวดนี้7น่าจะหยุดแล้วมั้งเอาละครับหลักหน่วยเลข8ครับหน่วยบนนะบวก2คงที่เป็น10ถ้าเลข2หลักเอาหลักหน่วยเลข10หน่วยของ10ก็คือเลข0 0ตัวแรกแล้วครับ0บวก3คงที่ได้เลข3 3บวก1ได้เลข4เด่นบนครับเลข0เลข3เลข4นะเด่นบน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวสักครู่ไปดูเด่นล่างสูตรใหม่ เด่นล่างสูตรใหม่เราใช้หลักร้อยครับบวกกัน2ครั้งนะ ไปบวก0บวก2บวก5คงที่สถิติ10งวดเหมือนกัน หลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับ ย้ำอีกครั้งนะครับไปบวก0 2 5คงที่ถอยหลังสัก4งวด8 2 16บวก0เป็น16ตัวเดิมเอาเลข6 6บวก2ได้8 8บวก3 8บวก5เป็น13ได้เลข3 6 8 3ครับออก7 8 8เข้าตำแหน่งหน่วยบน ก็ขออภัยครับหน่วยล่างครับหน่วยล่าง9 2 18นะครับบวก0คงที่ได้18ตัวเดิมมาเลข8 8บวก2เป็น10เอาเลข0 0บวก5ได้5เด่นล่างครับ คำนวณได้เลข8เลข0เลข5ออก5 2ครับ5เข้าตำแหน่ง10ล่าง ต่อไปครับหลักร้อยครับเลข5บวกกัน2ครั้งเป็น10นะครับบวก0ก็ได้เลข10เอาเลข0 0บวก2ได้2 2บวก5ได้7 0 2 7ออก0 9ครับ0เข้าตำแหน่ง10ล่าง ต่อเนื่องครับ9 2 18บวก0เป็น18ตัวเดิมใช้เลข8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 0บวก5ได้5 8 0 5ครับเมื่อวาน1 5 5เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง วันนี้ครับ วันอาทิตย์ที่11ธันวาคมเด่นล่างหลักร้อยบวกกัน2ครั้ง9 2 18บวก0ได้18ตัวเดิมเอาเลข8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 0บวก5ได้5เด่นล่างได้เลข8เลข0เลข5เด่นบนได้เลข0เลข3เลข4เพราะฉะนั้นหลักๆนะครับ ขอ เป็นเลข0แต่คอมพิวเตอร์มันคำนวณได้เลข4ก็0440แล้วกันนะครับ0440 0880 0550 4884 4554 8558 048 045นะฮะ085 485 นี่เรียบร้อยครับ เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังปัง พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ